ค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ องค์ชายสามมาหาองค์ชายหกให้เขาช่วยสืบคดีเงินปลอม องค์ชายหกก็รับปากว่าจะช่วย หลังจากองค์ชายสามกลับไป อาจารย์ไต่ก็มา อาจารย์ไต่ไม่อยากให้องค์ชายหกไปยุ่งกับเรื่องนี้ อาจารย์ไต่บอกกับเขาว่าถึงเรื่องนี้จะทำสำเร็จ ฝ่ายทะเบียนราษฎร์ก็ไม่ได้ตกอยู่ในมือองค์ชายหรอก แถมองค์ชายสามจะได้หน้าซะอีก องค์ชายหกก็บอกอาจารย์ไต่ว่าเรื่องนี้ถ้าคิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง ก็ไม่มีหนังสือประวัติศาสตร์ คงจะเหลือแต่สมุดบัญชี ที่ตำหนักของฝ่าบาท ฝ่าบาทและองค์ทายาทเข้าเฝ้า ฝ่าบาทบอกกับเขาว่าองค์ชายหกกับองค์ชายสามมารายงานเรื่องสืบคดีเงินปลอม พวกเขาใช้เวลาแค่สี่วันในการหาต้นตอ ในที่สุดก็เจอต้นตอ เหลือแค่จับตัวเฉินซีผู้นี้ องค์รัชทายาทก็อ้างว่าองค์ชายหกนั้นโหดเหี้ยมมาก ใช้ทัณฑ์ฝังดินและปาหินกับพวกที่ทำแม่พิมพ์ ฝ่าบาทก็บอกว่าพวกเขามารายงานหมดแล้ว เขาบอกว่าขู่ให้กลัวเท่านั้น เรื่องนี้ไม่มีใครตายสักคน องค์รัชทายาทก็ยังอ้างว่าองค์ชายหกก็ยังโหดเหี้ยมอยู่ดี จนฝ่าบาทกิ้วแล้วพูดว่าจะมาสอนวิธีลงโทษของซินฉวนให้ข้าฟังอย่างนั้นเหรอ แล้วฝ่าบาทก็บอกองค์รัชทายาทว่าเขาจะให้องค์ชายหกไปจัดการเรื่องนี้ ส่วนองค์ชายรัชทายาทถ้าจัดการงานทะเบียนราษฎร์ไม่ดี เขาจะถูกส่งไปอยู่ที่กรมพิธีการ ที่จวนขององค์รัชทายาท ขณะที่องค์รัชทายาทหารือกับองค์ชายสี่อยู่นั้น เขาบอกกับองค์ชายสี่ว่าจับตาดูสองคนนั้นให้ดีๆ ถ้าเขาทำความผิดอะไรจัดการได้ทันที และองค์รัชทายาทก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเจ้าลงเรือลำเดียวกับข้าแล้ว เจ้ารู้ใช่ไหมต้องทำยังไง องค์ชายสี่ก็มีท่าทางหวาดระแวง ขณะที่องค์ชายสี่จะกลับจวนอยู่นั้น รถม้าของพระชายาองค์ชายสี่ก็มารออยู่ข้างหน้าจวน นางจึงบอกกับสามีนางว่าเรื่องนี้ซับซ้อนยังไงท่านก็ต้องระวังตัวให้ดี เขาจึงตอบพระชายาว่าเขารู้ว่าเขาต้องทำยังไงต่อไป ที่คุกของซินฉวน ชายสามเข้ามาหาองค์ชายหกในคุก เขาบอกองค์ชายหกว่าเหล่าซือข้าคิดว่าจะเล่นใหญ่กว่านี้ สุดท้ายกรมพิธีการก็เขียนฎีการ้องเรียนไม่แค่กี่ฉบับ บอกว่าเจ้าใช้วิธีทารุณ องค์ชายหกจึงบอกว่าวางใจเถอะข้าไม่ทารุณอะไรขนาดนั้น เขาเอาผิดอะไรข้าไม่ได้หรอก องค์ชายหกบอกกับองค์ชายสามว่าเฉินซีหนีไปที่ใต้ฉวน องค์ชายสามจึงถามเขาว่าทำไมถึงไปที่นั่น ท่านลองคิดดีๆสิว่าทำไมถึงไปใต้ฉวน แล้วใครอยู่เบื้องหลัง ที่ชายแดนของซินฉวน องค์รัชทายาทมาพบเฉินซี องค์รัชทายาทบอกกับเขาว่าดูแลตัวเองให้ดีๆ วันข้างหน้าเจ้าต้องได้ดีแน่นอน เขาก็ส่งจดหมายให้ ในนั้นเขียนว่าจะให้เซินชีได้รับเป็นขุนนางในวัง และเขาก็สั่งให้รถม้าเข้าไปถึงวังก่อนฟ้าสาง ที่ท้องพระโรง องค์ชายสี่รายงานว่าเหมืองแร่ถ่านหินที่ค้นพบที่ภูเขาถงอัน อยู่ติดกับดินแดนใต้ฉวน ในบันทึกประวัติศาสตร์บอกว่าภูเขาถงอันนี้เป็นของดินแดนซินฉวน ใต้ฉวนออกมาแย่งชิง ดูจะไร้ยางอายเกินไป องค์รัชทายาทจึงเสริมองค์ชายสี่ว่าเราควรปิดภูเขาถงอัน ทั้งเส้นทางรถม้าและเส้นทางภูเขาที่จะไปภูเขาถงอัน เราควรปิดให้หมดขณะที่องค์ชายหกจะรายงานนั้น องค์ชายสี่ก็แย่งรายงานว่าภูเขาถงอันมีดินแดนติดกันสามดินแดน น่าจะให้องค์ชายหกไปแจ้งทั้งสองดินแดน ในนามของกรมพลเรือนเก้าดินแดน องค์ชายหกจึงบอกกับฝ่าบาทว่าการปิดเส้นทางส่งผลกระทบต่อตานฉวน ขอให้ฝ่าบาทโปรดพิจารณาด้วย ฝ่าบาทจึงบอกว่า เอาแบบนี้ก่อนละกัน ปิดเส้นทางไปใต้ฉวนก่อน เรื่องอื่นค่อยหารือกันวันหลัง แล้วองค์ชายหกกับองค์ชายห้าก็ไปที่ภูเขาถงอัน องค์ชายห้าจึงถามองค์ชายหกว่าเจ้าว่าเรื่องนี้มันแปลกหรือเปล่า เรากำลังสืบเรื่องเงินปลอมอยู่ดีๆทำไมส่งเรามาเรื่องนี้อีกล่ะ องค์ชายหกจึงบอกว่าขนาดท่านยังดูออก ก็ถือซะว่าเรามาสืบเรื่องเฉินซีแล้วกัน ระหว่างที่ทุกคนกำลังหารืออยู่นั้นขุนนางหญิงของตาลฉวนก็เข้ามา นางเข้ามาถามว่าทำไมมาปิดเส้นทางทั้งหมดของตำบลลั่วเหอ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะเป็นเทศกาลชาและม้าของตำบลลั่วเหอ ตำบลทางตะวันออกเฉียงเหนือของตาลฉวน พึ่งพาการค้าขายใบชาและม้าดำรงชีวิต ครั้งนี้มันปิดเส้นทางเกรงว่าจะกระทบต่อชาวบ้าน องค์ชายหกจึงถามนางว่าเจ้าได้คำสั่งมาจากที่ไหน ขุนนางหญิงเลยบอกว่าคำสั่งด่วนออกมาจากเมืองหลวงของซินฉวน องค์ชายหกจึงบอกองค์ชายห้าว่าให้ไปเข้าเฝ้ามุกตาลฉวนก่อน เพื่อชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด องค์ชายหกจึงสั่งทหารว่าต้องตรวจสอบด่านอย่างเข้มงวด ห้ามให้สายลับใต้ฉวนเข้ามาดินแดนของซินฉวนได้เด็ดขาด แล้วองค์ชายห้าก็กลับมา องค์ชายหกจึงถามว่าเป็นไงบ้าง เขาจึงบอกว่าไม่ได้เจอกับมุกตาลฉวนหรอก นางกำลังยุ่งกำลังเกลี้ยกล่อมพวกพ่อค้าอยู่ แต่นางก็ออกหนังสือออกคำสั่งว่าตาลฉวนจะให้ความร่วมมือกับซินฉวน ตรวจสอบคนที่เดินทางผ่านไปมา ป้องกันไม่ให้คนใต้ฉวนมาปะปนอยู่ในภูเขาถงอัน องค์ชายห้าจึงถามว่าแล้วประมุขใต้ฉวนล่ะ องค์ชายหกจึงบอกว่ากรมพิธีการคำนวณผิดพลาด ภูเขาถงอันเคยมีสัมพันธ์กับใต้ฉวนจริง ก็เพื่อรักษาหน้าตัวเองเอาไว้ เขาก็หวังว่าพวกเราจะอุดหนุนกิจการถ่านหินของพวกเขาด้วย ดังนั้นระยะเวลาใกล้ๆจะไม่ทำอะไรวู่วามแน่นอน องค์ชายห้าจึงบอกว่าระหว่างทางที่ข้าไปตานฉวน เขาก็คุยกันเรื่องเทศกาลใบชากับม้า เทศกาลนี้สำคัญกับพวกเขามาก ถ้าให้เจ้าเขียนจดหมายไปหาเสด็จพ่อตอนนี้ก็คงไม่ทัน องค์ชายหกเลยถามว่าพี่ห้าพี่คิดว่ายังไงข้าคิดว่าแม่ทัพอยู่นอกดินแดน ปฏิบัติก่อนแล้วค่อยรายงานได้ ยังไงเราเปิดเส้นทางก่อนแล้วค่อยไปรับโทษกับเสด็จพ่อ องค์ชายหกเลยแซวองค์ชายห้าว่าดูท่านจะคิดถึงตาลฉวนก่อนเสมอ องค์ชายห้าเลยแก้เขินว่าข้าก็นึกถึงปัญหาของชาวบ้านต่างหาก ที่ท้องพระโรง องค์ชายหกยื่นฎีกาขอรับโทษ เปิดเส้นทางให้กับตาลฉวนทำเพื่อความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เหล่าขุนนางต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ว่าองค์ชายหกทำเกินอำนาจ ต้องได้รับโทษอย่างหนัก องค์ชายห้ากับองค์ชายหกกลับเข้ามาในเมือง องค์ชายหกขอตัวเข้าไปในวัง องค์ชายห้าไปที่หอสุราไปหาซันกวาน เขาได้เจอกับเล่าจิ๋วกำลังนำอาหารไว้กับห้าวเจีย เขาถามองค์ชายห้าว่าทำไมท่านมาที่นี่บ่อยๆ จะมาหาซันกวานก็ไม่น่าจะใช่ ดูท่านสองคนไม่เป็นมิตรต่อกัน หรือว่าท่านจะมาหาพี่ห้าวเจีย ยิ่งมีข่าวอยู่ว่าพี่สองคนมีอะไรกันอยู่ด้วย
นั้นซันกวานก็แอบฟังอยู่
องค์ชายห้าก็ได้แต่ปฏิเสธ ห้าวเจียน้อยใจเลยเดินออกไป องค์ชายห้าเห็นซันกวานพอดีจะวิ่งตามนางไป ระหว่างนั้นเขาได้เจอกับทหาร ฝ่าบาทมีรับสั่งให้เข้าวัง ที่ตำหนักของฝ่าบาท ฝ่าบาทจึงบอกว่ากรมพิธีการร้องเรียนองค์ชายหกฝ่าฝืนคำสั่ง เปิดทางให้ตาลฉวนโดยพลการ เผด็จการทำเกินอำนาจ ฎีกาบางฉบับบ้างก็ว่าร้องเรียนองค์ชายหกไม่เห็นใครในสายตา ไม่สนใจแม้แต่ดินแดนตัวเอง ฝ่ายทะเบียนราษฎร์ร้องเรียนองค์ชายหกเอาใจแต่ประมุขตาลฉวน ไม่สนใจเหมืองแร่ ขุนนางที่ปรึกษาร้องเรียนองค์ชายหกขัดราชโองการ ปฏิบัติโดยไม่รายงานก่อน ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกล้าถึงขนาดนี้ ฝ่าบาทจึงพูดว่าฎีกาที่เจ้าขอรับโทษข้าได้อ่านแล้ว เจ้าบอกว่าเจ้าทำเพียงคนเดียว แน่นอนว่าข้าไม่เชื่อเล่าอู่เป็นราชบุตรเขยของตานฉวนจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอองค์ชายหกจึงรีบบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่นิสัยไม่สนลาภยศไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเสด็จพ่อก็ทราบดีแล้วองค์ทายาทก็รีบเสริมว่าเสด็จพ่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เล่าอู่จะตัดสินใจได้ขุนนางข้างนอกต่างรับทราบดีเรื่องนี้เหล่าลิ่วต้องเป็นผู้รับผิดชอบเขากล้าตัดสินใจเกินหน้าเสด็จพ่อตนเองเข้าใจเรื่องความเหมาะสมยิ่งกว่าฝ่าบาทองค์ชายหกจึงพูดว่าองค์ทายาทไม่จำเป็นต้องพูดที่เกินจริงเช่นนี้ฝ่าบาทมามุกตาลฉวนตกลงที่จะตรวจสอบด่านอย่างเข้มงวดไม่ให้สายลับใต้ฉวนเข้าดินแดนได้ฝ่าบาทจึงถามว่าเหล่าลิ่วเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าต้องปิดเส้นทางก่อนเทศกาลใบชาและม้าด้วยเพราะเทศกาลใบชาและม้าของตำบลลั่วเหอมีคนมากหน้าหลายตาถ้าไต้ฉวนคิดจะส่งสายลับปะปนเข้าไปและลอบขึ้นบนเขาถงอันผ่านตานฉวนเข้าไปยุ่งกับเหมืองแร่แล้วเจ้าจะทำยังไงเรื่องนี้พวกเจ้าต้องคิดได้แต่เป็นเพราะพวกเจ้าดื้อรั้นไม่ฟังคนอื่นจงใจฝ่าฝืนราชโองการแล้วองค์ทายาทจึงรีบพูดว่าใต้ฉวนได้แสดงท่าทีแล้วถึงจะเป็นเรื่องที่กรมพลเรือนเก้าดินแดนควรทำแต่เรื่องนี้หนองหกทำบกพร่องในหน้าที่ลูกไม่มีทางเลือกจึงได้ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ลูกได้หารือกับใต้ฉวนเององค์ชายหกจึงถามว่าแล้วท่านไปหารือกับใต้ฉวนตอนไหนองค์รัชทายาทจึงบอกว่าพระสสุรัตของลูกคือเจ้าของเหมืองในใต้ฉวนเขาได้ร่วมมือกับเจ้าของเหมืองคนอื่นโน้มน้าวประมุขใต้ฉวนให้ปล่อยแหล่งแร่ที่ภูเขาถงอันไปและตอนนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว แล้วองค์ทายาทก็เอาจดหมายตอบกลับไปให้ฝ่าบาทฝ่าบาทจึงพูดว่าเหล่าลิ่วเจ้ารู้ความผิดหรือไม่เจ้าต้องถูกถอดตำแหน่งและตรวจสอบความผิดลงโทษต่างหากตั้งแต่วันพรุ่งนี้เจ้าไม่ต้องไปขานชื่อที่กรมพลเรือนเก้าดินแดนแล้วองค์ชายห้าก็พูดขึ้นว่าพ่อไม่ได้นะลิ่วหารือกับใต้ฉวนมาหลายครั้งแล้วจริงๆอีกอย่างถูกถอดตำแหน่งสองครั้งคนอื่นจะมององค์ชายหกยังไงความจริงคนที่ถอนคำสั่งเปิดทางตานฉวนเป็นข้าเององค์ชายหกจึงหันมาหาองค์ชายห้าว่าท่านเกี่ยวข้องอะไรด้วยองค์ชายห้าจึงพูดกับฝ่าบาทว่าลูกเป็นราชบุตรเขยตานฉวนใครร้อนจะปกป้องพี่สาวภรรยาจึงได้ตัดสินใจโดยพลการเหล่าลิ่วไม่รู้อะไรทั้งนั้นองค์ทายาทจึงพูดว่าเล่าอู่เจ้าจะโกหกเอาหาเหตุผลที่มันเหมาะสมหน่อยพวกเจ้าไปที่ภูเขาถงอันพร้อมกันเจ้าต้องฟังคำสั่งเขาไม่มีคำสั่งเขาเจ้าตัดสินใจได้ยังไงองค์ชายห้าจึงบอกว่าทำไมข้าจะทำไม่ได้มีคำสั่งเปิดทางให้ตานฉวนข้ายังกล้าเปิดทางข้ายังกลัวเหล่าลิ่วไม่เห็นด้วยอีกแล้วองค์ชายหกก็พูดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ห้าสองพี่น้องต่างว่าตัวเองเป็นคนผิดฝ่าบาทจึงบอกว่านำตัวองค์ชายห้าองค์ชายหกออกไปก่อนโบยยี่สิบไม้แล้วขังเขาไว้ในคุกแล้วองค์ชายห้าก็ตะโกนขึ้นมาว่าถ้าจะลงโทษลงโทษข้าคนเดียวเหล่าลิ่วไม่รู้เรื่องอะไรด้วยตัดมาที่ซันกวานขณะที่ซันกวานรอฟังข่าวอยู่นั้นโมมัวจึงรีบวิ่งมาบอกว่าตอนนี้ฝ่าบาทกิ้วมากปลดตำแหน่งองค์ชายหกยังสั่งโบยองค์ชายทั้งสองคนอีกด้วยซันกวานเลยบอกว่าไม่ได้การและอาจจะไปหาพี่สาวข้าให้เขียนหนังสือถึงประมุขซินฉวนโมมัวจึงรีบห้ามไว้แล้วบอกว่าถึงข้าน้อยจะไม่รู้เรื่องอะไรแต่ก็ดูสีหน้าพระพักตร์ออกข้าคิดว่าฝ่าบาทตอนนี้ได้ระบายโทสะก่อนถึงจะดีซันกวานเลยบอกว่าข้ากลัวว่าเขา จะทำตัวเหมือนเด็กๆ มัวมัวเลยบอกว่าท่านรีบกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ ดูแล้วฝ่าบาทแค่อยากระบายโทสะเท่านั้นเอง ที่จวนขององค์ชายหก ผู้ดูแลเฉินจึงบอกว่าข้าได้ยินมาว่าตอนแรกฝ่าบาทลงโทษองค์ชายหกแล้ว แต่องค์ชายห้าบอกว่าตัวเองเป็นคนทำทั้งหมด ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงหยวนอิงจึงบอกว่าซันกวานเจ้ากลับบ้านไปก่อน แล้วเขียนจดหมายถึงประมุขตานฉวน อย่าให้นางส่งหนังสือมาขอร้องเด็ดขาด เรื่องทำเกินอำนาจเป็นการทำผิดธรรมเนียม และผู้ช่วยให้ต่างดินแดน ยิ่งทำให้ผู้อื่นจับจุดได้ง่าย ควรจะรู้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ชัดเจนก่อน ที่บริเวณคุกหลวง องค์ชายห้าถูกขังไว้ในคุก แต่องค์ชายหกผู้ดูแลฝ่าบาทนำตัวเขาออกมา ผู้ดูแลจึงบอกว่าองค์ชายหกฝ่าบาทเดิมทีไม่อยากจะขังท่าน ตอนนี้ก็ปล่อยท่านออกมาแล้ว แค่ท่านยอมอ่อนข้อ เรื่องนี้ก็จะผ่านไปได้ องค์ชายหกจึงถามว่าฝ่าบาทตัดสินใจยังไง ผู้ดูแลจึงบอกว่าองค์ชายห้าน่าจะรอดจากการถูกลงโทษได้ยาก องค์ชายหกท่านต้องดูแลตัวเองนะ แล้วองค์ชายหกก็มาพบฝ่าบาท ฝ่าบาทถามเขาว่าสำนึกผิดแล้วใช่ไหม องค์ชายหกจึงบอกว่าหม่อมละเมิดกฎเปิดทาง ปฏิบัติโดยไม่รายงานก่อน ตามหลักควรจะลงโทษตามกฎหมาย ถ้าฝ่าบาทจะปลดกระหม่อม กระหม่อมก็จะไม่คัดค้าน แต่กระหม่อมขอร้องปล่อยพี่ห้าไปเถอะ ฝ่าบาทจึงพูดว่านี่เจ้ายังไม่สำนึกผิดอีกใช่ไหม เจ้าคิดว่าตัวเองทำแบบนี้แล้วไม่คุณธรรมหรอ จะคิดปกปิดให้เล่าอู่ เขารู้เรื่องหรือไม่ข้ารู้ดี นี่มันใช่เวลาที่พวกเจ้าจะมาพูดเรื่องมิตรภาพพี่น้องกันหรอ แล้วองค์ชายหกก็บอกว่าเขาเป็นคนถอนคำสั่งเปิดทาง เป็นเพราะข้ามีประโยชน์มากกว่าเขาอย่างนั้นหรอ ฝ่าบาทจึงพูดว่าเจ้าเห็นพ่อเจ้าเป็นคนแบบนั้นหรอ ข้าเมตตาเจ้าอยู่ไม่น้อย เจ้ารู้ไหมเพียงเวลาครึ่งวัน ฎีกาถูกร้องเรียนมาอย่างกับเกล็ดหิมะ และเล่าอู่ก็ยอมรับกับปากตัวเอง ว่าเขาเป็นคนทำเอง แถมเขายังเป็นลูกเขยของตาลฉวน แล้วบอกว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขุนนางทั้งท้องพระโรงใครจะเชื่อบ้าง แล้วองค์ชายหกก็ยังจะพูดว่าข้าเป็นคนขัดราชโองการไม่ใช่เขา ที่หน้าตำหนักของฝ่าบาทขณะที่ฝนตกอยู่นั้น องค์ชายหกก็นั่งตากฝนอยู่ข้างหน้าตำหนัก ผู้ดูแลได้ถือร่มมากางให้เขา แล้วบอกว่าฝ่าบาทให้ข้าพาองค์ชายไปตำหนักข้างเพื่อให้คิดทบทวน องค์ชายหกจึงบอกว่าถ้างั้นข้าฝากคำพูดนี้ไปบอกฝ่าบาทด้วย หยกต้องแกะสลักถึงจะมีคุณค่า แต่ใช้บุตรเป็นอาวุธ มิเห็นว่าเป็นคน ภายนอกเป็นมิตร แต่ใจออกห่าง ท้ายสุดได้แต่ต้องทิ้งไป แล้วผู้ดูแลก็เอาคำพูดขององค์ชายหกมากราบทูลฝ่าบาท ฝ่าบาทจึงพูดว่าเขารู้อยู่แล้วว่าข้าใช้เขากดดันเล่าเอ๋อทำใจเป็นคมดาบให้ข้า วันนี้กลับพูดว่าข้าใช้โอรสเป็นเครื่องมือ ช้าเร็วโอรสก็ทิ้งข้าไปเหมือนกัน ตอนนี้เขากำลังโมโห ไม่สนใจความเหมาะสมแล้ว ผู้ดูแลจึงถามว่าฝ่าบาทแล้วองค์ชายห้าจะจัดการยังไง ฝ่าบาทจึงบอกว่ากรมพิธีการส่งฎีการ้องเรียนมาอีก ยังไงก็ต้องมีคำอธิบาย ความผิดฐานทำเกินอำนาจ เหล่าลิ่วแบกรับคนเดียวไม่ไหวแน่นอน ที่ตำหนักขององค์ชายห้า พี่สะใภ้สี่ก็มาหาซันกวาน
นางมาบอกเรื่องขององค์ชายห้า
น้องสะใภ้ห้าข้ากับสามีชีวิตรอดอยู่ใต้ปีกของรัชทายาทรัชทายาทให้พวกข้ามาถ่ายทอดคำพูดพวกเราจะไม่มาก็ไม่ได้ตอนนี้ชีวิตน้องห้าตกอยู่ในอันตรายซันกวานเลยถามว่าตกอยู่ในอันตรายยังไงกันเขาถูกขังอยู่ในคุกชั่วคราวไม่ใช่หรอพี่สะใภ้สี่จึงบอกว่าน้องห้าทำผิดโทษประหารชีวิตก็ไม่รู้เพราะอะไรน้องห้าจึงรับแทนน้องหกได้ตอนนี้น้องหกไม่เป็นอะไรแล้วแต่น้องห้ากลับมาตกอยู่ในสภาพนี้น้องสะใภ้ห้ารัชทายาทเขาห่วงน้องห้ามากเขาคิดว่ายังไงเจ้าก็เป็นท่านหญิงตานฉวนบางทีเจ้าอาจต้องคิดหาวิธีช่วยเหลือน้องห้าได้บ้างที่ตำหนักสนมเหอมีพระชายาชุนมารดาของชายห้าอยู่ด้วยสนมเหอจึงพูดว่าก่อนหน้านี้พวกเจ้ายื่นหนังสือขอเข้าเฝ้าในวังก็ถูกตีกลับหมดเห็นว่าฝ่าบาทยังคิดหาวิธีการไม่ได้ในเมื่อตอนนี้เขาปล่อยพวกเจ้าเข้ามาในวังแล้วน่าจะมีข้อสรุปแล้วพระชายาชุนจึงบอกว่าเมื่อตอนบ่ายเหล่าลิ่วถูกปล่อยตัวมาตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ในตำหนักข้างเพียงแต่เล่าอู่ยังอยู่ในคุกไม่มีข่าวเลยสนมเหอจึงถามว่าทางประมุขตานฉวนไม่มีข่าวเลยเหรอเสี่ยวเว่ยจึงบอกว่ากวานถามประมุขตานฉวนไปแล้วการของพวกเขาเดิมไม่มีปัญหาเพื่อรักษาความสงบทั้งสองดินแดนหลินเจิ้งคุยกับใต้ฉวนเรียบร้อยก่อนหน้านี้ถูกองค์ชายรองตัดชิงหน้าไปก่อนพระชายาองค์ชายรองก็ไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทันได้แจ้งพวกเราหยวนอิงจึงบอกว่า
กับดักแม้จะไม่ล้ำลึก
แต่กลับได้ผลความผิดฐานขัดราชโองการทำเกินอำนาจต้องมีคนแบกรับพระชายาชุนจึงบอกว่าไม่ว่าความผิดจะตกอยู่ที่ใครความผิดนั้นก็คือติดคุกตลอดชีวิตฝ่าบาทไม่ยอมเสียโอรสสองคนพร้อมกันแน่ครั้งนี้พระองค์เกรงว่าจะชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วสนมเหอจึงบอกว่าพี่เดี๋ยวข้าจะไปขอร้องฝ่าบาทเองพระชายาชุนจึงบอกว่าตอนนี้เจ้าอย่าเพิ่งไปข้าจะไปเองโลกนี้ที่เด็ดขาดไม่ใช่เขาคนเดียวซะหน่อยแล้วมัวมัวก็วิ่งเข้ามาบอกว่าแย่แล้วพระชายาองค์ชายห้าจะบุกเข้าไปในคุกเพคะ
อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด จบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ อี พี ยี่สิบแปด เลยค่ะ